ช่วงนี้ถ้าพูดถึงเรื่องการขอโชคขอลาภอันดับต้นๆเลยที่คิดได้ก็คงหนีไม่พ้นวัดคณิกาผลหรือไปไหว้ย่าแฟงเพื่อขอเลขเด็ดขอโชคขอลาภขอพรต่างๆที่วัดคณิกาผลหลังจากไหว้ย่าแฟงเสร็จแล้วเราจะพาไปเดินที่ถนนยมราชสุขุมออกจากวัดเลี้ยวขวาเดินข้ามถนนมาจะเป็นถนนตอกหนึ่งที่ทะลุไปถึงถนนเยาวราชได้ในซอยเนี้ยจะมีร้านอาหารอร่อยๆอยู่หลายร้านเลยเราก็เดินดูไปเรื่อยไม่ว่าจะเป็นแกงของคนจีนต้มอะไรต่างๆเราก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะแต่ดูกลิ่นหอมน่ากินมองไปก็จะมีอาหารทะเลเป็นอาหารสดจากมหาชัยไม่ว่าจะเป็นกะหรี่พับหรือจะเป็นอาอาหารประเภทขนมหวานขนมถ้วยอย่างเงี้ยก็มีขายเป็นขนมโบราณราคาก็ไม่ได้แพงอะไรแล้ววันที่เรามาเนี่ยอากาศค่อนข้างจะร้อนนะ เราก็เลยสะดุดตาที่ร้านขนมเมื่อกี้นี้แต่ว่ามันเป็นขนมที่ใส่ น้ำแข็งแล้วก็เหมือนวุ้นอะไรสักอย่างหลายๆอย่างอยู่ในถ้วยเนี่ยแต่ว่าเราจะต้องไปกิน ร้านที่เราตั้งใจจะพาเพื่อนๆไปดูก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินกลับมาที่ร้านเมื่อกี้กันแต่ระหว่างทางเราก็มองไปเขาขายอะไรไม่ว่าจะเป็นหมูกรอบแล้วก็ต้มอะไรที่เป็นแบบของคนจีนเนี่ยกลิ่นค่อนข้างหอมอาม่าก็ยืนซื้อกันหลายคนเลยเหมือนกันเดินเข้ามาลึกอีกสักนิดนึงนี่เลยร้านนี้เลยได้รับรางวัลมิชลินเป็นเกี๊ยวกุ้งแล้วก็กระเพาะปลาแต่เราไม่ได้มากินร้านนี้นะเราเดินเลยไปอีกนิดนึงนี่เลยครับร้านนี้ ร้านก๋วยจั๊บเยาวราชแม่อาลีชามละห้าสิบบาทแค่นั้นเองเป็นร้านก๋วยจั๊บน้ำใสเป็นแบบกลิ่นเนี่ยแบบบอกได้เลยว่าเป็นกลิ่นต้มน้ำซุปแบบจีนรุ่นเดิมเลยนะครับผมเป็นร้านอาหารแนวสตรีทฟู้ดโต๊ะนั่งค่อนข้างน้อยแต่ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นหมูกรอบเครื่องในแล้วก็เส้นเนี่ยเขาเตรียมไว้เยอะเลยแสดงว่าการันตีว่าลูกค้าเขามีมาตลอดทั้งวันแน่นอนเตือนไว้ก่อนนะครับรสชาติค่อนข้างจะเผ็ดร้อนพริกไทยเวลาสั่งเนี่ยสามารถบอกทางร้านได้เลยว่าเอาเผ็ดมากเผ็ดกลางหรือเผ็ดน้อยนะครับเพราะว่าผมมาทานครั้งแรกผมไม่รู้ผมก็เลยสั่งแค่ว่าเอาก๋วยจั๊บถ้วยหนึ่งเท่านั้นเองเอามาเสริมเนี่ยเผ็ดมากเนี่ยครับมาถึงโต๊ะแล้วอันนี้คือแบบเผ็ดมากนะครับสังเกตว่านี่เครื่องในก็จะมาแบบแน่นๆไข่ก็จะให้มาครึ่งฟองนะครับแล้วก็จะมีเส้นถือว่าราคาไม่แพงครับเดี๋ยวเราจะกินกันแบบไม่ปรุงก่อนอยากรู้รสชาติจริงๆเป็นไงดูนี่ครับส่วนของกระเพาะ ไอ้คำว่าก๋วยจั๊บเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วเป็นอาหารประเภทที่จะมีเครื่องในหมูเนี่ยค่อนข้างเยอะ และตัวของน้ำซุปเขาเนี่ยค่อนข้างจะหวานน้ำต้มกระดูกแล้วก็มีกลิ่นของพริกไทยอ่ะค่อนข้างมากนะครับแต่ก็หอมอร่อยดีแล้วมันยังสามารถช่วยกลบกลิ่นคาวของตัวเครื่องในหลายๆอย่างลงไปได้แล้วในส่วนของเส้นก๋วยจั๊บเนี่ยทางร้านต้มได้พอดีนะครับไม่เหลวแล้วก็ไม่เหนียวจนเกินไปไม่แข็งสุกกำลังพอดีเลยครับอร่อยมาก ทานก๋วยจั๊บเสร็จแล้วก็มาที่ร้านบัวเกียไหหลำโบราณเขาบอกว่ามาวัดคณิกาผลต้องแวะกินร้านนี้ก็เลยต้องชิมดูเป็นขนมที่มีเส้นบะหมี่เป็นส่วนผสมแล้วก็จะมีพวกถั่วแดงถั่วลิสงราดด้วยน้ำเชื่อมน้ำเชื่อมก็จะหวานหอมอีกแบบหนึ่งแล้วก็มีขนมเลียงหุ้ยถุงละยี่สิบบาท ถ้วยนี้ก็ยี่สิบบาทนะครับผมก็ดูนะครับก็จะมีข้าวโพดด้วยมีวุ้นมีถั่วแดงแล้วก็มีเฉาก๊วย กินแล้วชื่นใจดีครับต้องลองมานะครับมาวัดคณิกาผลก็ลองข้ามมาฝั่งนี้ดูขอบคุณครับสวัสดีครับผม